แล้วอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ idea meesopha มาชวนทุกคนจัดของถวายสังฆทาน ในงบไม่เกิน สามร้อย บาท ได้ของดีมีคุณภาพ และได้บุญด้วยค่ะ การถวายสังฆทานเป็นการถวายอะไรก็ได้ ที่พระสงฆ์สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยไม่เจาะจงว่าต้องถวายพระรูปใดรูปหนึ่ง และเป็นการถวายตามกำลังศรัทธา กำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ค่ะ และของที่ไอเดียมีโสภาจะนำมาจัดชุดสังฆทานในวันนี้ จะมีของใช้และยารักษาโรคค่ะ พร้อมแล้วเรามาดูรายการกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มด้วยของใช้กันก่อนนะคะ กระดาษชำระ สมุดบันทึกเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ ในการจดบันทึกต่างๆของพระสงฆ์ ส่วนที่หนีบผ้าก็เป็นสิ่งที่พระสงฆ์จำเป็นต้องใช้ในทุกวันค่ะ ตัวต่อไปเป็นยาสีฟัน ควรเลือกเป็นยาสีฟันแบบสมุนไพรค่ะ เทียนไข ถึงแม้สมัยนี้จะใช้ไฟฟ้ากันหมดแล้ว แต่เทียนไขก็ยังจำเป็นตอนไฟดับค่ะ ตัวต่อไปเป็นแปรงสีฟันค่ะ ควรเลือกแปรงสีฟันที่มีคุณภาพ ขนอ่อน แปรงแล้วสะอาดค่ะ แชมพูสระผม เราก็ควรเลือกที่เป็นสูตรสมุนไพรที่เหมาะกับหนังศีรษะค่ะ ต่อไปเป็นชุดโกนหนวด สบู่ สบู่ก็ควรเลือกที่ไม่มีกลิ่นหอม และช่วยยับยั้งแบคทีเรียยิ่งดีเลยค่ะ แล้วก็ไม้ขีดไฟค่ะ ต่อไปเรามาดูยารักษาโรคกันบ้างค่ะ มีพลาสเตอร์ปิดแผล ผงน้ำตาลเกลือแร่ บรรเทาอาการท้องเสีย ผงถ่านแก้ท้องเสีย ยาแก้ปวดศีรษะ ส่วนที่เป็นยารักษาโรค ควรดูวันหมดอายุด้วยนะคะ และสุดท้ายเป็นจานรองค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ห่อจะใช้เป็นถุงแก้ว หรือถุงห่อสังฆทานสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้ถุงแก้วค่ะ นำทุกอย่างที่เตรียมไว้มาจัดรวมกันแล้วห่อได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชุดถวายสังฆทานที่จัดเองสุขใจได้บุญแล้วค่ะ แต่การห่อสังฆทานเราก็ควรดูด้วยนะคะ ว่าอะไรไม่ควรใส่ในห่อสังฆทาน เช่นหนังสือการ์ตูนที่ไม่มีสาระ หนังสือลามกอนาจาร น้ำหอม น้ำอัดลม ยาสูบหรือบุหรี่ เครื่องดื่มชูกำลัง หรือสเปรย์กำจัดยุงเป็นต้นค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ผิดศีลธรรม ผิดวินัยสงฆ์ค่ะ ยังไงแล้ว ปีใหม่นี้ก็ลองจัดกันดูนะคะ ช่องไอเดียมีโสภา ยังมีไอเดียดีๆให้ติดตามกันทุกสัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ